สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เป็นพระสิวลี นะครับเป็นพระสิวลี เนื้อดิน สีแดง อิฐนะครับสีแดงอิฐเผานะครับ นะ พระ อันนี้ เป็นพระที่ Luang Pho Kuay ได้จัดสร้างนะฮะได้จัดสร้างนะฮะ Luang Pho Kuay ได้จัดสร้าง Phra Sivalee เป็นพระที่ ผู้บูชาแล้วจะบังเกิดโชคลาภนะครับโชคลาภ การทำมาหากินการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ นะฮะ ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านหน้านะครับ ใกล้ๆแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็น Phra Sivalee เป็นพระที่ พระพุทธเจ้าทรงตรัส ไว้ใน พระไตรปิฎกนะครับ ว่า ถ้า ไปในสถานที่แห่งใด มี Phra Sivalee ไปด้วยนะครับนะฮะ พระทั้งหลายก็จะไม่ อด จะไม่อดจากข้าวปลาอาหารนะครับ แล้วก็จะประสบแต่โชคลาภนะครับ นะฮะ แม้ไม่มีมนุษย์ก็เทวดาก็ยัง มาถวายบิณฑบาตนะครับ ให้ดูด้านบนนะครับ ด้านท้ายนะครับ Phra Sivalee องค์นี้เป็น Phra Sivalee ที่ Luang Pho Kuay ท่าน สร้างขึ้นนะครับ ใครมีพกติดตัวไว้นะครับ ก็ จะประสบแต่โชคลาภนะครับ นะฮะ ผมจบการบรรยาย เรื่อง Phra Sivalee ของ Luang Pho Kuay ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชม ประสบแต่ ความสุขความเจริญนะครับ ไม่เจ็บไม่จนมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ สวัสดีครับ